บัดนี้วันที่23พุทธศักราช2567เป็นวันที่สองที่ข้าพเจ้านาสงสาวนิชนิกาจินดาศีขอถวายเสียงสวดสัทยายระสุภปพริตนและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสมันตาจักะวาลิสุอัตคันฉันตุเทวตาสิทธรรมมังมนุษสาระสุนันตุคัดโคโมคาทังคัดเคกาเมจรูเป สิริสิขารเตจันทลิเขวิมานางังที่ปรเรเทจะคามีตารุวนณะคหาเนีเขหะวัดถุหิเขเตกุม,มังจยันตุเทวาชละทะละวิสมยขขับขาคันพภะนาคาติทันตาสันติเต สันติเยยะมณิวะกเจนังสาเทวโบมสุนันตาธรรมะสวนากาโลอายามาทันตาธรรมะสวนากาโลอายามาทันตาธรรมะสวนากาโลอายามาทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะตโตอรหะตโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสารนังัจชามิธรรมังสารนังัจชามิสังฆังสารนังัจชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังัจชามิทุติยปิธรรมังสารนังัจชามิทุติยัมปิสังฆังสารนังัจชามิตติยัมปิพุทธังสารนังัจชามิตติยปิสังฆังสารนังัจชามิ ติยมปิสังคังสารนังคาฉามินัตทิมีสารนังอัญยังพุทธูมีสารนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสทิมีหูติสัพพทานัตทิมีสารนังอัญยังธรรมูมีสารนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสทเมหูตุสัพพทานัตทเมีสารนังอัญยัง สังโฆเมสารานาังวรังเอเตนะสะเจาวะเชนะโสธิเมหโุกสะพธา